เนี่ยเพื่อน แตงโมยี่สิบบาท อ้วนเป็ดพะโล้เพื่อน บางดินข้าวหมกไก่เพื่อน ขนมบ้าบินเพื่อน เราถ่ายไปวันที่แล้วยังไม่ได้ลงเลย <laughs> มาอีกแล้ว ตัดไม่ทัน เพื่อน ยี่สิบห้าบาท อยากเรียนสูตรอย่างที่บอกเหมือนเดิมคือแวะมาเรียนสูตรได้เลยสอนฟรีเหมือนเดิมสามห้าจ้าสามกล่องร้อยเพื่อนๆเนี่ยดูกุ้งมีกุ้งสองตัว ขนมถ้วยปาฏิหาริย์เพื่อนๆ
เอากล่องนึงค่ะ
เนี่ยลูกค้าเข้าตลอด อร่อยราคาถูกด้วย คุ้มค่ามากสิบบาท อันนี้นะครับเพื่อนๆร้านครีมฮอนนะ ครีมฮอน by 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 ปั้นฝันเพื่อนๆ ของเขาจะมีคุณภาพเขาจะใส่ไว้ในตู้เย็นอย่างดีกันไม่ให้อุณหภูมิร้อนเลยนะ ห่อหมกจากอยุธยานะเพื่อนๆห่อหมกวาชอบไรก้างนี่อะไรวันธรรมดานะเนี่ย ลูกค้าซื้อของเต็ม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 นะ เหนื่อยก็มานั่งพักกันก่อนไม่มีที่พักให้พี่ยาทำไว้นะ นั่งพักกินข้าวนั่งพัก นั่งพักกันก่อน พอหายเหนื่อยก็เดินซื้อต่อเลยว่ากลับบ้าน อยู่กับช่องเชาเชา ชาแนลครับผมนี่เราอยู่หน้าโกดังพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะไปดูว่าอัปเดตหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างไปมันเรื่องมาวันธรรมดานะแต่วันธรรมดาดูคนเดี๋ยวข้างหลัง คนอย่างแน่นเลยไปดูฮะไปไปเลยไปเลยลุยไปเลยไป
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา ชาแนล
ชาวชาวชาแนล
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา ชาแนล
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อเชาเชา ชาแนล
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่า จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา ชาแนล
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่ Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยเชาเชาชาแนล
พูดสิคะ
ดังแน่นอน
อ่า
ฟัง
ก่อน นี่เป็นไง ย่างกันทั้งวันเพื่อน
อันนี้คนย่าง import เข้ามาครับ
อืม แล้ววันนี้ไม่มีนี่ให้ดูเหรอไอ้อะไรนะซอสหมดยัง
ยังยังพี่
ซอสซอสซอสขวดอะ นี่เพื่อน เขามีทีเด็ดแต่เขาซ่อนไว้เขาไม่ได้เอามาโชว์มากนะเพื่อน เดี๋ยวดูทีเด็ดเขา นี่
เนี่ย
อยู่ตรงใกล้ๆร้านนี่ก่อนดิ นี่เพื่อน แตงโมยี่สิบบาท ถูกมาก ที่ตลาดพี่ญาคนรุม ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่ขายยี่สิบ
อันนี้ประมาณ อันนี้ไซส์สองตัว
อ้วนเป็ดพะโล้เพื่อน เป็ดพะโล้ บางดินข้าวหมกไก่เพื่อน ข้าวหมกไก่ ขนมบ้าบินเพื่อน เราถ่ายไปวันที่แล้วยังไม่ได้ลงเลย <laughs> มาอีกแล้ว ตัดไม่ทัน เพื่อน ยี่สิบห้าบาท อยากเรียนสูตรอย่างที่บอกเหมือนเดิมคือแวะมาเรียนสูตรได้เลยสอนฟรีเหมือนเดิม พ่อค้าใจดีสอนจนเป็นนะจับมือทำเลย ยิ่งภาษาสาวจับมือทำเลยเพื่อน จับมือทำจนเป็นครับไม่ต้องกลัว มากันทั้งครอบครัวมาช่วยกันทำนะ ขอบคุณนะครับ ผัดไทยโบราณจ้าผัดไทย
ผัดไทยค่ะกล่องละสามห้าบาทค่ะ
สามห้าจ้าสามกล่องร้อยเพื่อนๆเนี่ยดูกุ้งมีกุ้งสองตัว แยกเครื่องให้อย่างดีนะเนี่ย
เออห้าสิบบาทจ้ะ กระปุกละห้าสิบ
เนี่ยเพื่อน ขนมถ้วยปาฏิหาริย์เพื่อนเพื่อน
เอากล่องหนึ่งค่ะ
เนี่ยลูกค้าเข้าตลอด
ไม่เอาบอก เอาสองกล่อง
เนี่ย กล่องสองกล่องของอร่อยเพื่อนราคาถูกยี่สิบบาทเท่านั้น เรนโบว์ขนมปังลาวาให้ร้านนี้ขายดี อร่อยราคาถูกด้วย คุ้มค่ามากสิบบาท นี่ ร้านนี้ก็มาตรฐานดีนะครับเพื่อนๆร้านครีมฮอนนะ ครีมฮอน by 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 ปั้นฝันเพื่อนๆ ของเขาจะมีคุณภาพเขาจะใส่ไว้ในตู้เย็นอย่างดีกันไม่ให้อุณหภูมิร้อนเลยนะ เพื่อ save สินค้าให้อยู่ได้นานที่สุด light shelf ได้นานๆเพื่อนๆ
save ให้ลูกค้าสำหรับเดินทางไว้ในรถนะครับพี่อย่างน้อยได้สี่ถึงหกชั่วโมงเลยครับเพราะมันอุณหภูมิรถเปิดแอร์
อ๋อฮะ ดีมากเลยครับ ยอมลำบากเอาตู้มาเต้มาตั้งไว้นะครับเพื่อนๆเพื่อคนเพื่อลูกค้าเขายอมทำทำให้หมดนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ห่อหมกจ้าห่อหมก ห่อหมกจากอยุธยาแล้วเพื่อนๆห่อหมกรสชาติไร้ก้าง นี่ หมูเต๊ะอินดี้เจ้าเก่าเจ้าเดิม จากโคราชเพื่อนๆ ปากช่อง
เนี่ย
ข้าวหมูอบเพื่อนๆ โอ้เดี๋ยวครึ่งหม้อแล้วเพื่อน นี่อะไรวันธรรมดานะเนี่ย หมึกย่าง ที่เป็นปลาหมึกย่างเพื่อน ลูกค้าซื้อของเต็ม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 นะ เหนื่อยก็มานั่งพักกันก่อนไม่มีที่พักให้พี่ยาทำไว้นะ นั่งพักกินข้าวนั่งพัก นั่งพักกันก่อน พอหายเหนื่อยก็เดินซื้อต่อหรือว่ากลับบ้าน เพื่อน ขายดีเหมือนเดิม น้ำลำไยยี่สิบแต่ในเพิ่มเมนูใหม่มาเป็นลำไยพุทรา ยี่สิบบาทเท่าเท่าเดิมเพื่อน เสียงก่อสร้างให้ดังหน่อยนะ เสียงมีก่อสร้าง นี่ ยี่สิบบาท แถวยาวไป คนลูกค้าต่อแถวซื้อเหมือนกัน ยี่สิบยี่สิบเพื่อน ให้กันจุกๆไปเลย นี่นี่มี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 พุทราด้วยไหมเนี่ย ใส่พุทราด้วย ลำไยล้วนก็ได้พุทราล้วนก็ได้หรือลำไยผสมพุทราก็ได้ฮะ เนี่ยขายกันไม่หยุดนะ เป็นเมนูที่ขายดีขายคล่องขายง่ายตลอดเพื่อนๆ พี่ยาสอนสูตรไว้ตลอด เพื่อนๆอยากเรียนก็มาเรียนหรือว่าดูจากสูตรก็ทำได้เลยทำไม่ยาก เอาวิชาจากพี่ยาพี่ยาไปทำขายประกอบอาชีพกันประกอบการกันนะ นะฮะ มันจะหมดแล้วเนี่ย เป็นเมนูหลักเลยนะที่นี่ขายดีที่สุด น้ำลำไยน้ำพุทราเพื่อน ไม่น้ำม่วงเพื่อนอย่างร้อนๆอยู่เลยนะ เนี่ยวันนี้ยายยายไปขายมะม่วงยายเปลี่ยนทุกวัน ยายเปลี่ยนทุกวันเพื่อน เม็ดมะม่วงจ้า ครึ่งโลร้อยหกสิบเพื่อน